สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีแป้งใหม่จะมาลองให้ดูคือแบบตื่นเต้นมาก ก็คือแป้งตัวนี้นั่นเองของสุรีย์พร Matte ดีแบรนด์นี้เนี่ยไอตารีวิวมาตั้งแต่ลิปลอกปากลิป matte คือใช้ดี ไม่นึกไม่ฝันว่าเขาจะออกแป้งมามันดูแบบเอ๊ะเขาทำลิปมาก่อนเขาอาจจะทำอะไรที่เป็นแบบพวกสีสันหรือเปล่าแต่เขาก็ออกแป้งมาแล้วนะคะชื่อรุ่น Matte ดีต้องคุมมันแน่ๆใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะเอาดีๆนะ ขอให้คุมมันสมชื่อนะจ๊ะเขามีทั้งหมด3เบอร์ไอตาได้มาแล้วจ้ะนี่มีทั้งหมด3เบอร์เดี๋ยวจะมาปาดให้ดูว่า1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกจะมาปาดให้ดูว่าอะไรยังไงมาเริ่มกันที่เบอร์1นะคะขาวมากอันนี้คือใหม่แกะกล่องเลยนะตลับก็จะเป็นอย่างนี้เนาะพับแน่นเด้อพับไม่ใช่แบบกองๆนะเดี๋ยวลองปาดเบอร์1ให้ดูนะคะ แหวกเหมือนแป้งไฮไลท์อะ <laughs> สีเบอร์1เนี่ยเป็นสีที่เราไม่เคยจะได้พบพานแล้วว่ารู้จักกันสักเท่าไหร่เบอร์2ประมาณนี้ก็เข้มขึ้นมาหน่อยนะจ๊ะปาดให้ดู อย่างนี้ดูเข้มขึ้นมาหน่อยมีความออกเหลืองเพิ่มขึ้นนะมาดูเบอร์3เบอร์3นี่มองแทบไม่เห็น <laughs> เพราะว่าสีเข้มมากสีเป๊ะกันหน้ามากเลยอะเบอร์3นี่มีความเหลืองชัดเจนนะคนผิวเข้มเนี่ยส่วนมากก็ undertone เหลืองออกเหลืองออกแดงอะไรเงี้ยเอางี้ละกันไอตาจะใช้เบอร์2คู่กับเบอร์3เพราะว่าเบอร์3ก็ดูจะเข้มแต่ถ้าเราทาสีเข้มไปข้างหน้าเนี่ยน่าจะดูไม่มีมิติฉะนั้นไอตาจะใช้เบอร์2กับเบอร์3ควบคู่กันไปนะจ๊ะก่อนอื่นไอตาจะใช้เบอร์2สีที่สว่างตบบริเวณกลางหน้าซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ได้ลงอะไรเลย primer ก็ไม่ได้ลงไม่ได้ลงอะไรเลยนะจ๊ะก็จะได้รู้กันว่าแป้งเนี่ยมันจะ matte ดีหรือไม่ matte ดีนะคะขออนุญาตซูมจะได้ดูว่าเขาปกปิดอะไรยังไงนะคะอันนี้เป็นสภาพรูจุ่มจุนช่วงไปจมูกก็จะกว้างกว้างแบบกว้างเกินเบอร์กว้างเกินคนอื่นกว้างเก่งนะจ๊ะรอยจุดแบบรอยดำเงี้ยเล็กๆๆๆๆสิวใหญ่ๆไม่ค่อยมีสิวผดเล็กๆตรงหน้าผากอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ เบอร์2เนี่ยสีเท่าผิวตรงนี้ของไอตาเลยแต่จะขาวเกินไปสำหรับตรงนี้สีผิวของเราอ่ะมันไม่ได้สีเดียวกันทั้งหน้าบางทีการใช้แป้งหรือรองพื้นมันต้องมีความแบบผสมหรือว่าถ้าไม่ผสมปุ๊บแล้วก็ต้องแบบปัด bronzer contour อะไรประมาณนี้เนอะแต่ว่าเขาปกปิดดีเลยอ่ะดูดิรูขุมขนดูเรียบเนียนขึ้นมาได้แบบโอเคเลยอะแต่ใช้วิธีกดกดกดลงไปนะคะเวลาทาแป้งเนี่ยอย่าปาดเรียบแบบยิ่งโดยเฉพาะคนที่รูขุมขนกว้างอย่างไอตาเนี่ยนะคะหรือว่าคนที่เป็นสิวอะไรเงี้ยอย่าปาดรูขุมขนจะยิ่งแบบแทะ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 ให้ใช้วิธีกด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 เข้าไปมันจะเสียเวลากว่าหน่อยอะแต่ว่ามันจะทำให้ผิวเราดูเรียบเนียนแล้วก็แป้งอ่ะมันจะติดทนมากกว่าการปาดตอนทาแล้วจะรู้สึกว่ามันก็เหมือนกันปะวะแต่ต้องไปดูระหว่างวันมันจะติดทนมากกว่าจริงๆเป็นเทคนิคการทาแป้งเพราะน้องๆหลายคนแบบถามว่าทาแป้งแบบแป้งไม่ติดเลยเที่ยงปุ๊บหนูหน้าหมอแป้งหลุดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็คือคุณภาพแป้งด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เทคนิคที่เราใช้ด้วยส่วนหนึ่งนะเนี่ยจุดไหนที่เราต้องการปกปิดเพิ่มที่มันมีรอยไอตาพยายามกดเพิ่มเข้าไปนะซึ่งเขาสามารถปกปิดได้ประมาณหนึ่งนะจ๊ะ หน้าฝั่งนี้ดูเรียบเนียนขึ้นมาจริงๆเบอร์2ไอ้ตากว่าก็โอเคนะเดี๋ยวเราเอาเบอร์3อะมาช่วงแบบกรอบหน้านิดนึงให้มันดู blend blend เพราะตอนนี้หน้ากับคอมันอาจจะดูต่างกันจิดนึงเนาะเดี๋ยวเรามา blend blend ตรงนี้แต่มันก็ไม่ได้ดูวอกกว่ากันมากนะ มันก็ดูโอเคปกปิดได้แบบปกปิดได้ดีเว้ยได้ดีเลยปัวเลยมาทาครบทั่วหน้า อันนี้ลงเบอร์2หมดทั่วหน้าแล้วนะคะปกปิดได้ปัวมากจริงๆไอ้ตาว่าเนี่ยมีสะเทือนว่ะกระเป๋าตังค์มีสะเทือนแต่อย่างว่าก็เพิ่งลองอะนะอันนี้ตาใช้เบอร์3ลงบริเวณกรอบหน้าละกันไม่รู้จะช่วยได้มากได้น้อยมากแค่ไหนแต่เดี๋ยวยังไงตาก็ต้อง contour หน้าอยู่ดี เฮ้ยมันก็ดูเนียนๆปะหน้ากับคอมันดูไม่ลอยนะแต่ว่าเฮ้ยแต่ว่า finish ของเขาเนี่ยคือ matte เลยนะทาแล้ว matte เลยแห้งเลยแต่จะไม่ได้ matte แบบเป็นผุยเป็นผงเหมือนแบบทาแล้วแป้งเป็นผงบนหน้าไม่ใช่คือแบบโอเคแล้วแต่ว่า matte แต่ว่าเหมาะกับคนผิวมันผิวแห้งอาจจะพักก่อนรอก่อนกระเป๋าตังค์ไม่ต้องสั่นอะไรไปกับเขานะผิวมันเนี่ยสั่นแบบ เลยขอไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่ก็เป็นลุคนะคะที่จ่อไปวันนี้ก็ยังคงมีปัญหากับผมหน้าม้าอยู่นะคะไม่ว่าจะผมหน้าม้ามานานกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วก็ยังคง <laughs> เป็นลุคแบบหน้าเต็มเหมือนทารองพื้นเลยอะที่วันนี้จะออกไปเจอแดดแบบว่าเปรี้ยงมากเป็นวันซวยของแป้งสุรีย์พร matte ดีแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวมาดูกันว่าแป้งจะอยู่ดีไม่ดีจะ matte ดีหรือไม่ matte ดี <laughs> ก็มาทานอาหารที่ Dinner in the Sky อีกแล้วนะคะแต่วันนี้ไม่ใช่เป็นดินเนอร์นะวันนี้เป็น lunch ซึ่งเกิน lunch แล้วเป็นดินเนอร์แต่ว่ายังไม่มีใครมามากเลยมีพี่ๆมากันแค่ไม่กี่คนเนาะแต่คือวันนี้มากับแบรนด์ CA แต่ว่าเราทาแป้งของสุรีย์พร <laughs> แบรนด์รู้แบรนด์ด่าไตหาเลย เดี๋ยวไว้จะรีวิวให้ดู อะไร
ไอตา
แอบถ่ายพี่นาตอนนี้เราก็นั่งรอกำลังจะออกไปนะคะ
ใช่ตอนนี้เราก็รักนั่งรอเหมือนกันนะคะ
vlog ซ้อน vlog ซ้อน vlog ซ้อน vlog พร้อมแล้วจ้ะ
ไอตานั่งเบอร์อะไรเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะเขาบอกว่าที่นั่งตรงนี้วิวสวยจริงๆมันก็สวยทุกตรงตอนนี้อยู่กับพี่สายนะข้างๆพี่สายค่ะพี่สายบอกว่านั่งหัวโต๊ะเป็นคนจ่าย ตายแล้วเราจะ หน้าแน่นมาก บอกเลย แป้งตัวเดียวรองพื้นไม่ต้องจ้ะวันนี้ บ้านมาแล้ว เฮ้ย แบตกล้องจะหมดแล้วต้องรีบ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  wrap up คือหน้านะตอนนี้สวยมาก อยากจะซูมให้ดูใกล้ๆ เพราะดูไกลๆมันดูไม่เห็น <gasps> คือดูปลายจมูกนะ เวลาไอตาลองพื้นหรือแป้งหรือ cushion ตาจะดูที่ปลายจมูกก่อนเลย เพราะปลายจมูกไอตาเนี่ยรูขุมขนกว้างแล้วมันจะตกร่องง่าย ตัวนี้คือตกร่องแต่น้อยกว่าอันที่เคยลองมา คือแบบแกมันแน่น มันมีความมันนะ ดูเนี่ยส่วนเนี้ยมัน ส่วนหน้าแก้มอะมันนิดนึง แต่มันสวย มันแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน match ดีจริงๆนะจ๊ะ แต่ว่าคนที่หน้ามันเนี่ยน่าจะชอบตัวนี้มาก ยิ่งถ้าตาใช้ primer ร่วมด้วยเนี่ยน่าจะโอเคกว่านี้มากเลย ตัวนี้คือสวยมาก หน้ามีความเงา แต่ยังสวย หน้าเหมือนลงรองพื้นนะคุณ แป้งแบบแน่นอะแน่นเป็นเวอร์ชันออกงาน บอกเลยว่าไอตาโอเค ไอตาโอเคมากๆกับตัวนี้แบบชอบมากเลย เราก็ไม่อยากจะพูดแบบว่าแบบอุ้ยอวยอะไรมากมายเดี๋ยวคนก็จะด่าอีกอะแต่คือมันดีจริงๆดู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 ใกล้ๆ มันจะมีช่วงร่องจมูกที่มันก็จะแอบเป็นคราบนิดนึงนะคะ แต่มันแบบมันน้อยอะถ้าเทียบกับแบบอื่นๆ ซึ่งมันเป็นแป้งอะมันโอเค มันไม่ได้ลงรองพื้นแล้วมันโอเค มันไม่ได้ลง primer แล้วมันโอเคไอตาชอบมาก ทุกคนคือชอบจริงๆ ไม่ได้ว่ามันจะท้าลมท้าแดดอะไรกันขนาดนั้น แต่แบบมันโอเคมันชอบวันนี้ปลานะจ๊ะบ๊ายบาย